เอาล่ะทุกคนวันนี้เกม Anime Fighter นะครับผมมีการอัปเดตมานะครับคือ
そうさ神のまにまに王政のままに誰だって地球を愛してる。飲めや歌えや。
โอเคทุกคนก็วันนี้ผมก็จะมาบอก Sneak Peek อัปเดตหน้ากันนะครับผมทุกคนนะ เอ่อ รูปร่างหน้าตาอัปเดตหน้าเนี่ย มันจะเป็นโลกแบบว่าไงอะ มืดๆหน่อย ม่วงๆนะ ม่วงๆม่วงๆนะครับ แล้วก็มันจะเหมือนว่ามีอัปเดตเครื่องนะ เครื่องมาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับผมนะ ทุกคน มันจะเป็นเครื่องสีฟ้าๆนะครับผม แล้วก็ เออสังเกตจากพื้นนะ สังเกตจากพื้นมันเป็นพื้นสีแบบเหมือนหิมะ ใช่ แล้วก็มีต้นข้างหลังก็น่าจะเป็นต้นน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยฮะ ต้นไม้สีขาวๆนะครับ อ่า แล้วก็ส่วนต่อมานะครับผม ก็จะเป็นรูปของ Red Black ที่มีปีกสีฟ้าไอ้สีม่วงๆนะครับผม มีปีกสองปีกนะครับ แล้วก็จะเขียนเลขหนึ่งนะครับผมว่าเป็น Red Black อะไรสักอย่างนะครับผมนะ ที่เขาสปอยมาเนี่ย แล้วก็พื้นเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นอัปเดตหน้านะครับ เฮ้ย ทุกคน ทุกคนเห็นไหม มันจะเป็นพื้นลายอะไรเนี่ยแหละครับผม แล้วก็เป็นแบบสีดำๆ คาดว่าน่าจะเป็นเรื่อง เรื่อง เรื่องอะไรเนี่ยแหละครับ ลองคอมเมนต์ดูนะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมก็มาสปอยแค่นี้นะครับผมทุกคนนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม คนที่อยากดู Sneak Peek ต่างๆ ของเกม Anime Fighter นะครับ ก็สามารถดูในทาง Discord หรือว่า Twitter ได้เลยนะครับผมทุกคนนะ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ไปแล้ว บ๊ายบาย เด็กๆ เจอกันใน live stream ครับผม